ค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาทำขนมกันนะคะ
โอ้ ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
นี่นี่นะคะ
ฉันอยู่ แม่
แล้วก็เป็นทีมงานของเจริญพรเบเกอรี่นะคะ อันนี้โรงงานนรกนะคะ
เดี๋ยว ลากหนูที่เป็นหมีเนี่ยแล้วก็ยืนอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่านั่ง
ขอให้เขาหันหน้ามามันจะเต็มเลยนะ
เร็วนะเห็นไหมหน้า นะคะ เราก็ทำตอนนี้เรากำลังเอ่อ packaging นะคะของ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
เค้กกล้วยหอมนะคะเค้กกล้วยหอมอันนี้เท่าไหร่คะสิบบาทเนาะ
มึงเจ็ดเหนือคน ไอ้ของมึงสิบบาทส่งแปดบาท
สิบบาท ส่งแปดบาทนะคะ แทบจะ
เดี๋ยวเผื่อเผื่อขายแพง
พูดให้มันดีๆดิ
เผื่อจะรายได้จะไปขายแพงกว่านั้นอีก
เอาจริงเหรอ อ่านแล้วเหรอเอ้ยอ่านแล้วด้วย
นี่ไง
แม่จะไม่ได้อ่าน
ประมาณว่าแทบจะแทบจะขายขายฟรีแล้วค่ะ ถ้าใครไม่ซื้อเนี่ย
อย่าตัดอย่าตัดออกบอกแค่นี้
ใช่
เอาลงเลย เอาลงเลยจะไปกดหัวเราะ
นี่นะคะ
เอาก็พูดจริงๆอ่ะ
คิดดูว่าถ้าคุณไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อ่าน
ส่งแปดบาท
คนซื้อได้คนขาย
ใช่ค่ะ ปริมาณเต็มครับนะคะ
ได้อยู่แต่นิดหน่อย
อร่อยเราใช้ของวัตถุดิบที่ดีหมดเลย
ไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนมาทำแบบว่ารีวิวอ่ะ
บักแดงมากบอ
เหมือนมานี้มากกว่า
บักแดงไหม
มาระบาย
มาระบายนะคะช่วงนี้ช่วง
เหมือนแม่มึงอะ นั่งระบายเรื่องเนี่ยที่ว่าตอนเช้ามาพูดถึงเรื่องขนมปัง
ระบายนะคะ ความในใจของ ผู้ประกอบการนะคะ หลาย ๆท่านอาจจะโดนเหมือนกันนะคะก็คือว่า
เมาเหล้าเปรี้ยว นั่งกินข้าว
เนี่ย
แล้วก็พูดเขินขึ้นไปเขินขึ้นมาอยู่ข้างใน
ใช้วัตถุดิบที่ดีหมดเลย แต่เวลาเราจะขึ้นราคานิด ๆ หน่อย ๆ นี่ลูกค้าแบบว่าจะดิ้นตายเลยนะคะ
ลูกเอาน้ำตาลด้วยอ่ะ ที่มันแกะแล้วอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ
อีป้านี่ก็ระบายจริงจังจริงจังอีป้า
ตอนนี้ออเดอร์เร่งด่วนนะคะ เราก็ค่ะจะเข้าเมืองหน้าแดงไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าร้อนค่ะ ยังไม่ได้กินเหล้านะคะ ตอนนี้กี่โมงคะสิบโมงใช่ปะ
สิบโมงแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะเก้าโมง
โอ้ยจะพอเหรอ
ก็มันมีแค่นี้
ใคร
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเจ้า
แล้วผู้ชายล่ะ
เจ้าของบ้านที่พูดล้อใส่ก็เจ้าของบ้านเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
อันนั้น
เอออันนี้เราไม่เสือกเรื่องชาวบ้านนะคะไม่ต้องสับ
เอาลงเอาลง
เอา
อันนี้เราเราพูดกัน
กำลังว่า
เล่นๆนะคะ
คน แล้วก็เอาลง
มันไปอ่ะ
แล้วเราเสือเรื่องชาวบ้านแต่ว่าเราจะรู้เชิงเนื้อของ
เราแค่ชะเง้อดู
เสือมาหละเอาง่ายๆเอาลงเลยค่ะเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นยังไง
นะ ต้องลงจริงอ่ะ เพราะอีบ้านนี้
เราไม่เราไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ แต่เราคุยเฉยๆว่าพืชเฉยๆค่ะ
เราเว้านั่นแหละค่ะ
เราอยู่ห่าง
อันนี้คือโดนัทเห็นยัง
เดี๋ยวเรารีบทำให้เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆเข้าเมืองกันนะคะ
พี่แหวว
วันนี้
อ่ะ
อุ้ยถาด
อันนี้โดนัท
อันนี้โดนัทค่ะ
ถาด
ค่ะ เราก็เริ่ม
อาขาย
โดนัทที่เราทอดไว้นะคะ ทอดสดๆใหม่ๆ ออกจากกระทะร้อนๆเลยค่ะนี่นะคะเราก็คลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ แล้วเดี๋ยวพอน้ำตาลมันเกาะตัวแล้วเราก็จะแพ็คนะคะ นี่ตรงนี้ ไม่
นี่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าค่ะ
มีโผล่ด้วยนะเมื่อกี้
อยากมาให้เห็นหน้า
ต้องโดนขามั่งแล้ววะ
นี่ค่ะ
แต่กูอ่ะเข้ากล้องแล้ว
อันนี้เป็นโดนัทอะไรคะ
แล้วไส้มันจะมีไส้เผือกมะพร้าวหมูหยอง
ได้อะไร อันนี้เป็นเผือกมะพร้าวหมูหยองก็คล้ายๆ
โดนัททอดโดนัททอด
ขนมอบตัวนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นแบบอบเนาะ
ชุบอันนั้นชุบชุบเกล็ดขนมปังทอดนะ
แต่อันนี้เป็นโดนัททอด ไส้ก็จะคล้ายๆ กับพวกนั้นเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะมองรู้เปล่าว่ามันคืออะไร
มันจะมีป้ายไง
อ๋อโอเค
เอาถั่วเหลืองมาแกะเลยไหมอันนึงอ่ะ
ถั่วเหลืองไม่มี
โอเค
ตอนนี้ถั่วเหลืองไม่มีไส้เลย
นะคะ
เอาเหลืองไม่ได้
ก็ตอนนี้เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะ